สวัสดีฮะผมนายสปูนเสื้อฟ้าคนเดิมนะฮะวันนี้แดดร้อนๆนะฮะจะมาให้แนะนำให้รู้จักกับ cheese ball นะฮะ วันนี้ cheese ball อย่างแรกที่ต้องเตรียมเลยก็คือหมูบดนะฮะเป็นหมูบดปรุงรสนะครับปรุงกับอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะฮะนั่นคือแป้งข้าวโพดนะฮะกระเทียมหั่นเป็นแว่นนะฮะ แล้วก็น้ำปลาแท้ตาทิพรสนะฮะพริกไทยตามมือที่3นะฮะแล้วก็น้ำมันพืชนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ cheese ball นะฮะก็คือชีสนะฮะไม่งั้นจะเรียก cheese ball ไม่ได้นะฮะ เอานะฮะมาดูวิธีการเตรียมหมูกันนะฮะ อันดับแรกก็เอาหมูบดที่เรานำมานะฮะ คลุกกับ กระเทียมพริกไทยน้ำปลาแล้วก็แป้งข้าวโพดเฮ้ย อันนี้ในจอห์นวินยูนี่ฮะ จอห์นวินยูก็ยังเสริมนะฮะ ไม่ได้ถ่ายวันนี้แล้วเข้ามาทำไมฮะ มางงอ๋อตีท้ายครัวใครมาก็ไม่รู้นะฮะออกมาจากข้างหลังนะฮะ
โทษทีฮะเมื่อกี้เป็นหวัดนะฮะกลับมาแล้วกับนายสปูนนะฮะอันดับแรกก็คือเตรียมหมูบดนะฮะ เขาเรียกอะไรบี้ให้เต็มฝ่ามือนะฮะให้เป็นแผ่นๆแล้วก็เอาชีสวางตรงกลางนะฮะแล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆเดี๋ยวดูใหม่อีกทีนะฮะ แบบนี้นะฮะแผ่ให้เต็มมือเลยนะใครปากใหญ่ก็ให้เต็มฝ่ามือไปเลยนะครับหมูกิโลหนึ่งไม่เปลืองก็ทำกันไปนะครับ เนี่ยแหละครับเอาชีสไว้ตรงกลางแบบนี้นะฮะแล้วก็ปั้นให้เป็นกลมๆนะฮะ เหลือเป็นจุดเล็กๆให้ชีสผมมาเยิ้มๆก็น่าทานดีนะฮะ อากาศร้อนจังเลยพี่หมวดเดย์จ๋า แล้วก็เสร็จแล้วนะฮะเตรียมให้ได้หลายๆลูกนะครับแล้วก็ลงกระทะร้อนๆนะฮะใช้ไฟปานกลางนะครับ อย่าลืมใส่น้ำมันนะฮะไม่งั้นติดกระทะตายห่าเลยนะครับ นะฮะตรงทอดพอให้เหลืองๆนะฮะ พอให้ชีสเยิ้มๆนะฮะจริงๆมันจะไม่เหลืองเท่าไหร่จะออกน้ำตาลนิดนึงนะฮะใครทอดเหลืองนี่ยังไม่สุกนะครับ แต่ชีสจะออกเหลืองๆเยิ้มๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะนี่เสร็จแล้วครับผม อย่ากินดิบๆนะฮะ วันนี้เรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ ช้อนส้อมเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะใช้มือมันร้อนนะครับโอ้หอมครับ ได้กลิ่นชีสและกลิ่นเครื่องปรุงเครื่องเทศนะฮะ ชีสมันเยิ้มในปากนะฮะ ชีสที่ จะไปแตกในปากนะฮะมันแบบว่าจะเหนียวเหนียวคอนิดนึงมันจะ ชุ่มลิ้นมากเลยนะฮะรับรองนะครับลองทำกันดูกับ Menu นี้นะครับ cheese ball น่าทานมากเลยเป็นกับแกล้มก็ดีนะฮะวิธีทำก็ง่ายๆนะฮะ สามารถทำเองได้ง่ายแค่ ทอดเฉยๆนะครับลองดูครับเยี่ยม